ผมกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Go Go Muffin เกมนี้เป็นเกมมือถือแนว idle กราฟิกค่อนข้างน่ารักเลยครับ และควรจะหาเพื่อนมาเล่นด้วยนะ เพราะว่ามันมีการจัดทีมปาร์ตี้ลง dungeon ได้สูงสุด 4 คน และยังออกประจนภัยกับเพื่อน หรือว่าเป็น bot ก็ได้ครับ 2 คนแทบจะตลอดเวลาการเล่นเลย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้เลยคือมี skill ที่ให้ใช้งานค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับผมแล้วไม่จำเป็นต้องอัพทุก skill เลยนะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอัปเกรดไปแล้วใช่ไหมครับ เวลาเราเปลี่ยน skill มาใส่ในช่องเนี่ยมันก็จะมีการอัปเกรดให้แบบอัตโนมัติครับก็เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการเล่นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีเมโลมอนหรือว่าสัตว์เลี้ยงที่จะคอยติดตามแล้วก็ใช้ skill สนับสนุนเราได้อีกด้วยครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเปิดทดสอบอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดไปลองเล่นกันดูได้ครับ และมีกำหนดเปิดจริงแล้วด้วยนะก็คือวันที่ 4 ธันวาคม 2024 นี้นั่นเองครับ และยังได้คุณใหม่ดาวิกามาพากย์เสียงเป็นตัวละครในเกมด้วยนะครับ แต่จะเป็นตัวละครใดนั้นก็ต้องรอติดตามตอนที่เกมเปิดนั่นแหละครับ สำหรับอาชีพในปัจจุบันจะมีทั้งหมด 5 อาชีพด้วยกันนะครับ ได้แก่ Sword Bearer หรือว่านักดาบนั่นเองครับ อาชีพนี้มีความถึกค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการเป็นอย่างยิ่งเวลาลง dungeon แบบทีม อาชีพต่อมา Archer หรือว่านักธนูครับโจมตีจากระยะไกลอย่างรุนแรง ส่วนอาชีพต่อมานักวิชาการหรือว่านักเวทนั่นแหละครับโจมตีจากระยะไกลอย่างรุนแรงด้วยเวทมนต์อาชีพต่อมา Shadow Lash หรือว่านักฆ่านั่นเองครับสายจู่โจมระยะประชิดอย่างรวดเร็ว และอาชีพสุดท้ายคือ Acolyte หรือว่าพระนั่นเองนะครับ มีหน้าที่คอย heal และสนับสนุนปาร์ตี้ แถมยังมีเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์อันรุนแรงอีกด้วย และทุกอาชีพยังสามารถเปลี่ยนเพศชายหญิงได้ด้วยนะครับ ไม่มีการล็อกเพศนะครับ และเมื่อเราเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ก็มีการเลื่อนคลาสด้วยนะครับผม ปัจจุบันจะมีถึงคลาส 2 ด้วยกัน หลังจากนั้นก็มาแต่งหน้าทำผมกันต่อได้เลยนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนบริเวณทรงผมสีผมคิ้วตาสีตา แล้วก็เสียงพากย์ของตัวละครครับ สำหรับวิธีการเล่นช่วงต้นนะครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ตัวละครเราจะฟาร์มเองสู้เองให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านานๆทีมากด skill สักทีหนึ่งก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดเพิ่งเล่นอ่ะมันยังไม่มี auto skill ไงครับต้องเล่นไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับยกเว้นท่าแรกนะท่าแรกคือโจมตีปกติเขาจะมี auto มาให้ตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยแหละครับจนกว่าด้านขวาตรงนี้มันจะเต็ม 100%เพื่อที่จะเรียกบอสออกมาสู้นั่นเองถ้าเกิดเราสามารถชนะไปได้เราก็จะสามารถไปด่านถัดไปได้นั่นเองครับ ยิ่งเราไปไกลขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็จะได้รับรางวัลไอดอลหรือว่ารางวัลที่ตัวเกมเขาฟาร์มให้แบบอัตโนมัติมากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนรางวัลออฟไลน์หรือรางวัลไอดอลเนี่ยเขาจะผลิตให้เราได้สูงสุด 12 ชั่วโมงนะครับอย่าลืมเข้ามารับด้วยนะ ทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของการเล่นกับเพื่อนหน่อยกันแล้วกันนะครับ คือถ้าเกิดท่านผู้ชมสังเกตด้านซ้ายบนกับหน้าจอเราเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ผมมี 2 คนแล้วใช่ไหมเล่นไปสักพักหนึ่งอ่ะจนระบบเพื่อนเปิดนะครับเราก็จะสามารถเชิญเพื่อนมาปาร์ตี้ได้ด้วยกันนะครับ แต่มันมีข้อแม้ว่าเพื่อนของเราเลเวลจะต้องเท่าหรือว่าสูงกว่าเรานะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาแผนที่เดียวกับเราไม่ได้ไง และถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมจะต้องหาเพื่อนหรือว่าหาผู้เล่นใหม่เข้ามาอยู่ในทีมเพื่อช่วยกันผจญภัยแบบ 2 คนนั่นเองส่วนกิจกรรมที่เอาไว้เล่นกับเพื่อน 4 คนดูด้านขวาข้างๆเพื่อนนั่นแหละครับก็คือคำสั่งทดสอบ ในนี้จะมี dungeon เต็มเลย มันเอาไว้ใช้ในการฟาร์มหาทรัพยากรนั่นแหละครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูสักตัวอย่างหนึ่งกันละกันครับ อันนี้เอาไว้ฟาร์มหาพวกอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเกิดหาทีมไม่เจอจริงๆท่านผู้ชมทำทีมเองก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งเพิ่มทหารรับจ้างด้วย อันนี้คือจะเป็น bot ใช้ในกรณีที่ไม่มีผู้เล่นอื่นอยู่จริงๆนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เปิดนะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการจะผ่าน dungeon ง่ายๆเนี่ยควรจะมีผู้เล่นจริง ๆ เข้ามาสมทบเราครับ ส่วนการต่อสู้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพิสดารครับ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลย แต่อาจจะต้องดูนิดนึงครับ คือบางอาชีพอาจจะมี skill ขัด เช่นนักเวทเนี่ยสามารถเสกพวกศัตรูให้กลายเป็นไก่ได้ อาจจะไปใช้ในตอนจังหวะที่บอสเขาใช้ skill อ่ะมันจะมีการชาร์จ skill อยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่บางตัวก็ดันใช้ไม่ได้ผลอีก เพราะฉะนั้นไม่ใช่สักแต่จะปล่อย bot อย่างเดียวนะครับ จะต้องดูด้วยว่าจังหวะไหนควรใช้ skill ครับ ไม่งั้นเดี๋ยว dungeon ที่เลเวลสูงๆอาจจะไม่ผ่านนะ ถึงแม้เลเวลเราจะสูงกว่า dungeon ก็ตามครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างการตั้งค่า bot แค่บางท่ากันละกันครับ คืออย่างเช่นนักเวทที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังอ่ะ มันจะมี skill ขัดที่เป็นรูปไก่ใช่ปะล่ะ เออ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้อันเนี้ยมันไม่ auto และที่เหลือ auto หมด ให้ท่านผู้ชมเนี่ยคลิกคำว่า auto ค้างเอาไว้นะครับ มันจะเปิดหน้าจอมาแบบนี้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็สามารถติ๊กได้เลยว่าจะเอา skill ไหนเนี่ย auto บ้าง พอชนะบอสแล้วก็ใช้พลังงาน 20 หน่วยในการเปิดกล่องนะครับ คือมันจะเต็มอยู่ที่ 60 เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมากดใช้ด้วยกันละกันนะ พอผ่าน dungeon เสร็จแล้วก็อย่าลืมออกจากทีมนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับระบบกิลเลยนะครับ แล้วก็กดคำสั่งออกทีมได้เลย อีกส่วนหนึ่งที่เล่นกับเพื่อนได้ก็คือระบบกิลนั่นเองนะครับ คือเข้ามาในกิลแล้วเนี่ยอย่าลืมมารดน้ำต้นไม้ด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณเช็คชื่อรายวันนั่นแหละ รดน้ำปั๊บก็จะได้รับรางวัลมานะครับ ที่สำคัญในระบบกิลเลยคือทีมสำรวจครับ มันคือการตั้งตี้ลง dungeon นั่นเองนะครับ แต่ว่ามันจะมีแค่เฉพาะคนในกิลเราเท่านั้นนะครับ และอย่าลืมมาช่วยกันทำ quest guild กันด้วยนะครับ เราจะได้รับทรัพยากรต่างๆ โดยเฉพาะแต้มกิลครับ เราจะได้เอาไปซื้อของได้ครับ ช่วงแรกที่สำคัญสำคัญเลยคือ อันนี้แหละที่ผมซื้อไปก่อนอันนี้แล้ว ขนมเร่งการเติบโต มันเอาไว้เลื่อนขั้นพวกสัตว์เลี้ยงนั่นแหละครับ ทีนี้มาพูดถึงลูกเล่นในการประจนภัยกันบ้างดีกว่านะครับ ก็ให้ดูด้านล่างครับ มันจะมีข้อมูลอยู่นะครับ ตรงนี้คือการจัดการ skill ของเรานั่นเองครับ อันนี้คือเป็น skill หลักเลยที่เราใช้บ่อยนะครับ ส่วน 3 อันบนเนี่ยเป็น skill active ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนได้นะ มันจะมี skill ให้เราเต็มเลยในเกมนี้ได้จากการเปิดกระชับปองเดี๋ยวค่อยพาไปดูกันละกัน ตรงนี้แหละจะสร้างความปวดหัวในช่วงต้นครับ เพราะว่า skill มันเยอะมากเลย เราก็ไม่รู้จะใส่ skill อะไรดี ส่วนตัวผมเนี่ยมี skill support หรือ heal 2 skill นะครับ แล้วก็มี skill จู่โจม1นะครับ ถ้าเกิดว่า heal ไม่ไหวลง dungeon ไม่ผ่าน ผมจะเปลี่ยนเป็น skill heal ให้หมดเลย เน้น support เป็นหลักอะไรเงี้ยเป็นต้น ส่วนด้านล่างก็เป็น passive ก็ต้องคลิกเข้าไปอ่านอีกว่าแต่ละอันมันบวกอะไร ก็ผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยคือ ผมจะมีการจัดแบบสมดุลเอาไว้อะทั้ง heal ทั้งการโจมตีควบคู่กันไปนะครับ ถ้าลง dungeon ไม่ไหวเมื่อไหร่อะผมก็จะเปลี่ยน skill ที่มีการ support มาเยอะๆ ส่วนที่มีลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้ก็คือเราสามารถอัปเกรดได้แล้วนั่นเองครับ ไอเทมพวกนี้ก็ได้มาจากการประจนภัยนี่แหละครับ ปล่อย bot idle ไปเรื่อยๆ ส่วนการอัพดาวนี่ต้องไปรอเปิดกระชับปองมาก่อน ได้ skill ซ้ำมาก็สามารถเลื่อนขั้นอัพดาวได้ และผมก็แนะนำให้เลื่อนขั้นไปให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเลื่อนขั้นได้เหตุผลเป็นเพราะว่ามันจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมแบบถาวรไง ส่วนเลเวลเนี่ยก็เหมือนกันครับท่านผู้ชมอัพไปได้เลย ถ้าเกิดเปลี่ยน skill มาในช่องนี้มันจะเป็นเลเวลเท่าเดิม พูดง่ายๆคือมีทรัพยากรเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ครับตอนนี้ แล้วก็ด้านขวาตรงนี้ยังมีอย่างอื่นอีกนะ แต่ว่าผมเปิดยังไม่ครบไง ที่เปิดช่วงแรกหน่อยก็จะมีพรสวรรค์ มันก็คือจะให้เราเนี่ยทำการเลือกสายว่าเราจะมาทางสายไหน พอดีผมเล่นพระไง ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ support ผมก็เลยยิงซ้ายมายาวๆๆๆๆเลยครับ และพอเราเลเวล 40 เนี่ย เราก็เลือก skill เสริมได้อีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมี item แล้วก็อย่าลืมมากดใช้ด้วยกันละกันเนาะเพื่อเพิ่มความเก่งให้ตัวละคร ส่วน item สวมใส่นะครับ จริง ๆ มันจะมีตั้งแต่สีขาวสีเขียวสีน้ำเงินเลย แต่ว่าผมอะไปตั้งค่าหลอม auto พูดง่ายๆคือได้ของ 3 อันนี้มาผมจะย่อยทิ้งไปเลย ผมจะสนใจแค่สีม่วงขึ้นไปเท่านั้นคำถามคือย่อยของไปแล้วจะได้อะไรใช่ป่ะย่อยแล้วจะได้เศษเหล็ก เดี๋ยวเอาไปใช้ในการอัปเกรดสุ่ม option อุปกรณ์ได้อะไรแบบนั้น ส่วนวิธีการเลือกใส่อุปกรณ์เนี่ยจริงๆท่านผู้ชมแตะที่อุปกรณ์เลยก็ได้นะ มันจะมีบอกเลยว่าดีกว่าหรือแย่กว่าแต่เราต้องดู status รองด้วยไงว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้ามันเหมาะเราก็อาจจะใส่อันนี้แทนก็ได้นะครับ ทั้งที่ status มันบวกน้อยกว่า แต่ status รองเนี่ยมันดันดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้ว status รองเนี่ยเราก็เปลี่ยนได้ด้วยการใช้คำสั่งหลอมใหม่นั่นเองครับจำไอ้ก้อนเหล็กเมื่อกี้ได้ไหมที่เราได้จากการย่อยนั่นแหละ มันสุ่มใหม่ได้และเลือกได้ด้วยว่าเราจะเอาของเดิมหรือว่าของใหม่ ส่วนอีกอันนึงคือการอัพขั้นนะครับ เราก็สามารถเลือกอุปกรณ์ชิ้นเดียวกันมาอัพขั้นได้ แต่ว่ามันจะต้องเป็นสีม่วงที่มีขอบสีทองขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมพูดเลยว่าเกมนี้จริงๆมันก็ตีบวกได้นะ แต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีหินแล้วไง มันก็ตีไม่ได้อะต้องรอมีหินก่อนไปฟาร์มไปลง dungeon มากันก่อนนะครับ และถ้าเกิดเราเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะมีปุ่มอัปเกรดทั้งหมดอยู่แถวๆเนี้ยกดปุ๊บมันจะอัปเกรดให้หมดเลย แต่ตอนที่มาเล่นช่วงแรกยังไม่มีนะ ต้องค่อยๆอัปเกรดไปทีละส่วน ส่วน item สีทองเนี่ยท่านผู้ชมจะต้องรอระบบเปิดก่อนนะครับ ก็คือกลับมาที่ค่าย แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นทั่งตีเหล็ก วิธีการ craft ก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมต้องไปหาวัตถุดิบขั้นก่อนหน้านี้มาก่อน และก็ไปหา item หน้าตาประมาณนี้มา ซึ่งมันได้จากการลง dungeon นั่นแหละครับเนี่ยเรากดไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันพาไปครับว่า drop มาจาก dungeon ไหน ส่วนต่อมาคือเมโลมอนนะครับไอ้พวกนี้ก็คือสัตว์เลี้ยงช่วยผจญภัยนั่นเองนะครับและมันยังสามารถใช้ skill ร่วมกับเราได้ด้วยนะ ขอบอกเลยว่าโคตรเท่ครับมันจะมาสถิตร่างเราแบบนี้แล้วก็จะเพิ่ม buff ต่างๆ ให้กับเราครับซึ่งก็แล้วแต่ตัวกันไปว่าตัวไหนบวกอะไรครับ คำถามต่อมาคือแล้วไอ้พวกนี้หามาได้ยังไง ได้มาจากการเปิดกาชาปองนั่นแหละครับงั้นเดี๋ยวผมพาไปเปิดกาชาปองเลยละกันพูดถึงหลายรอบแล้วกาชาปองแรกสุดที่จะเปิดเลยคือกาชาปอง skill นะครับมาที่ตรงนี้เลยครับผมและเกมนี้เขาจะมีตั๋วด้วยนะผมใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวคราวนี้จะใช้เพชรเลยกันแล้วกันครับเปิดสัก 2-3 ใบดูกันแล้วกัน ดูซิว่าจะได้ skill ดีๆกับเขาบ้างไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหโคตรโชคดีครับมีสีทองมาให้ด้วยครับอันนี้บอกว่าอะไรเมื่อใช้ skill รักษาใดๆมีโอกาส 5% ที่จะแปะตราแห่งแสงอ้าวผมมีแล้วนี่หว่าแต่ว่ามันไม่ได้เป็นขั้นสีทองไงมันเป็นขั้นสีอื่นอะสีฟ้าสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่เป็นไรมันเลื่อนขั้นได้ งั้นเดี๋ยวเปิดต่ออีกรอบนึงแล้วกันโอ้โหรอบนี้เค็มๆครับงั้นขออีกรอบนึงแล้วกัน ก็ตามสภาพครับผมส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับไปเปิดกระชับปองได้ที่ตรงนี้เลยครับที่เป็นรูปพินนะครับผมเขาให้เราเลือกด้วยนะว่าเราอยากจะได้ตัวไหนเป็นพิเศษแต่ผมไม่รู้จะเลือกตัวอะไรไงก็เลยไม่เลือกแล้วก็สุ่มไปเลยตามมีตามเกิดครับมา สัก3รอบดูสิมีตัวอะไรบ้างไหม โอ้โน้ตเป็นสีรุ้งเลยครับ เอฟเฟกต์ตะการตาจริงๆ อุ้ยโหเวรกรรม จังหวะสุดท้ายต้องเป็นแสงสีทองนะถ้าเป็นสีม่วงก็จะเจอตัวสีม่วงครับอ่ะเปิดต่อเปิดต่อขออีกรอบนึง เฮ้ยเฮ้ยสีทองวะเนี่ยโอ้โหไม่ใช่ครับแต่ว่าเพิ่งได้เป็นตัวแรกไงแหม อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอ้โหรอบนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็เค็มๆไปตามระเบียบนะครับโอเคทีนี้มันยังมีการสร้างท่าด้วยก็คือเป็น passive skill ใส่ให้กับ monster ของเรานั่นเองครับก็ใช้คำสั่งเล่า auto ได้เลยนะครับเขาก็จะแบบมีการสุ่มขึ้นมาว่าจะได้ skill อะไรได้ EXP นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าแต้มจะหมดเลยก็ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าตัวละครมันวิ่งมาถึงตรงจบได้นะครับมันจะมีการเปิดตอนจบด้วยอันนี้จะได้ของดีครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะดีแค่ไหนโอ้ เพิ่มเพียบพร้อมนะครับบวก Attack กับ HP ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็อย่าลืมมากดเก็บทั้งหมดด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่เข้ากระเป๋าของเรานะ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้ก็จะมีพวก costume ด้วยนะแต่ว่ามันต้องมีแต้มอันนี้ก่อนซึ่งผมจำไม่ได้นะครับว่ามันได้มาจากไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีแต้มพอดีผมก็ซื้อเลยละกันนี่นี่นี่เป็นไง สวยงามขนาดนี้ก็ซื้อใส่เลยละกันซื้อมาแล้วก็ไปที่ระบบตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับถ้าเกิดว่าซื้อมาแต่ไม่ใส่มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอีกส่วนหนึ่งคือร้านค้านะครับอันนี้ก็คือแวะมาดูนิดนึงครับบางทีจะมีของมาขายในราคาถูกแล้วมันสำคัญด้วยอย่างเช่นเนี่ยขนมเร่งการเติบโตเนี่ยซื้อไปเลยก็แล้วกันแล้วก็พวกหินตีบวกเห็นไหมเนี่ยแหละถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเหลือมากพอนะก็ซื้อพวกนี้เก็บไว้หน่อยก็ดีครับแล้วก็ดูด้านล่างนะครับมันจะมีพวกร้านค้าที่ใช้สกุลเงินอื่นๆด้วยนะครับโอ้ผมกำลังขาดของพอดีเลยเนี่ยซื้อซะหน่อยก็แล้วกันนะครับนี่จะได้ไปทำของต่อได้ เอาละก่อนจากลากันไปไปดูตั้งค่ากันบ้างดีกว่าด้านซ้ายบนเลยครับที่เป็นรูปฟันเฟืองอ่ะเนาะอันนี้ผมปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนะครับผมแล้วก็ภาษาก็น่าจะเห็นตั้งแต่ต้นแล้วเนาะว่าเกมนี้มันมีภาษาไทยด้วยนะครับส่วนคนที่มี item code แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ตรงนี้เลยครับใครมีก็แวะเวียนมาบอกกันหน่อยกันละกันเนาะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันนะครับใครที่ชอบเกมมือถือแนว idle แนวตั้งกราฟิกน่ารักน่ารักแถมยังสามารถออกไปผจญภัยไปพร้อมกับเพื่อนได้แล้วก็นี่เลยครับ Go Go Muffin ครับลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วตามไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับ